ท่านผู้ฟังครับหลังจากทีมงานพลังหนุ่มเด็กแว้นของทรัมป์เนี่ยแหละครับสร้างความปั่นป่วนในการประชุมความมั่นคงที่มิวนิกนะครับรวมถึงเหตุการณ์ที่ มีรายงานนะครับว่าการประชุมสันติภาพการตกลงเจรจายุติสงครามของรัสเซียกับยูเครนนั้นโดยที่อเมริกาจะมีการตกลงกันกับทางฝั่งของรัสเซียเท่านั้นโดยที่ไม่มีของยูเครนและชาติยุโรปอยู่เป็นส่วนร่วมในสมการของการเจรจานั่นทำให้ มาครงนี่แหละครับต้องเรียกประชุมฉุกเฉินชาติยุโรปนะครับเพราะว่าการที่อเมริกากับรัสเซียรวมหัวตกลงกันนี่แหละครับโดยที่ไม่มียุโรปมาเกี่ยวข้องนี่แหละครับมันกำลังเป็นว่าหายนะมันกำลังจะมาถึงยุโรปเพราะว่าการตกลงกันโดยที่ยุโรปไม่มีส่วนเกี่ยวข้องขณะเดียวกันยุโรปก็ยังต้องอยู่เผชิญกับสภาวะสงครามที่รัสเซียนำมาปอกนำมาจ่อคอหอยอยู่ในปัจจุบันทำให้ต้องเกิดการประชุมฉุกเฉินที่